สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง DNA กันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย
DNA
โมเลกุลของดีออกซีไรโบนิวคลีอิก แอซิด พบได้ ในโครโมโซม ซึ่งอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์ทุกเซลล์ DNA เป็นตัวนำข้อมูลทางพันธุกรรม ซึ่งจะบอกลักษณะที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะกำหนดการสร้างโปรตีนที่ร่างกายจะต้องนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต และใช้ใน ปฏิกิริยาเคมีต่างๆ เมื่อคลี่โครโมโซม ตัวหนึ่งออกจะเห็นว่า DNA ประกอบด้วยบันไดวนที่เกิดจากหมู่
DNA
ฟอสเฟต ซึ่งเกาะ ต่อกันเป็นสายโซ่สองสาย โดยมีหมู่น้ำตาลเกาะอยู่กับเบสที่มีอะตอมไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ การที่สายโซ่สองสายเชื่อมกันที่เบสนี้ ทำให้เกิดลักษณะคล้ายขั้นบันได โดยใน DNA ประกอบด้วยเบส 4 ชนิดคือ อะดีนิน ไทมีน ไซโทซีน และกัวนีน เบสเหล่านี้จับกันอยู่เป็นรูปแบบที่แน่นอน วงเล็บ อะดีนีนจะจับกับไทมีน และ ไซโทซีน
DNA
จะจับ กับกัวนีนเสมอ โปรตีนเกิดจากการเกาะต่อกันของกรดอะมิโน โดย DNA จะส่งข้อมูลให้ไรโบโซมที่อยู่ใน ไซโทพลาซึม ของเซลล์ โดยสร้างกรดที่เป็นตัวส่งข่าวเรียกว่า Messenger RNA หรือ mRNA นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ